อ้าวร้านนี้นัดฉันไว้วันนี้ไม่ใช่เหรอ
อยู่นี่จ้าแม่ปลิก ฉันก็แวบไปใส่บาตรนิดเดียวเอง
ใส่บาตรไปทำไมกันไม่กลัวเปลืองเหรอ ซื้อกับข้าวกับปลาให้หัวโล้นกินฟรีไปถึงวัดกินแล้วก็นอนวันวันไม่เห็นทำอะไรเลย
ปีกแกเก่งนะไม่กลัวบาปเลยนรกจะกินหัวกระบาลอยู่แล้ว
นี่ถ้าพวกแกจะกลัวบาปนะสู้กลัวฉันดีกว่าไหนจะหนี้เก่าหนี้ใหม่ค่าเช่าร้าน รีบๆหน่อยนะเดี๋ยวดอกมันจะเพิ่ม
วันนี้ส่งแค่ดอกกันนะแม่ปีก เงินต้นเดี๋ยวค่อยทยอยให้วันหลังนะจ๊ะ
นี่พวกแกทั้งหลายแหล่เนี่ยนะจำใส่กระบาลไว้นะ เงินที่กู้เอาไปและค่าแผงให้จ่ายตรงตรงเวลาหน่อยนะเดี๋ยวแผงจะเป็นของคนอื่นรู้ไหม นี่ตาลมึงไม่ต้องหลบกู มึงนัดกูวันนี้ไม่ใช่เหรอ
แหมพี่ติ๊กอะ ฉันยังหาไม่พอเลย
มาทีไรก็หาไม่พอไม่พอ
ก็พี่ติ๊กอะเล่นมาเก็บฉันทุกวันทุกวันฉันเอาที่ไหนให้เลยจ้า เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะเอาปลาเค็มกินก็แล้วกัน อ่ะ
อ๋อมึงว่ากูเค็มเหรอดีแล้วมึงว่ากูเค็มจะเอาให้หมดร้านเลย
อย่าเอาของฉันไปเลยพี่ติ๊กอย่าเอาของฉันไปเลย
มาเนี่ยไอ้นี่กูก็ชอบไอ้นี่กูก็ชอบไอ้นี่กูก็ชอบไอ้นี่กูชอบ
โอ้ ย
เฮ้ย
อย่าไปเลย นี่จะเอาของฉันไปหมดเลยขอไว้ให้ฉันมั่ง